สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป วันนี้ เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 25 เดือนกรกฎาคม 2564 แรม1ค่ำเดือน 82 ปีฉลู ท่านที่มีสระขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อ วันนี้มีเกณฑ์รอรับผลประโยชน์รายได้เงินที่ลงทุนเช่นรายได้จากการจำหน่ายอาหารจำหน่ายยาหรือเวชภัณฑ์ สุขภาพ อาจมีรอยฟกช้ำดำเขียวห่อเลือดบริเวณขาข้างซ้าย ท่านที่มีอักษรกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อ วันนี้ ท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอ เพื่อนเก่าหรือได้ติดต่อ และพบเจอบุตรหลานที่ห่างหายกันไปนาน สุขภาพ อาจมีการอักเสบหรือมีแผลตามผิวหน้าผิวหนัง บริเวณแขนข้างซ้าย ท่านที่มีอักษรจอจานชอชิงชอช้างชอกระเชอ ยอหญิงขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อ วันนี้มีเกณฑ์ได้รับสิ่งของ หรือร่วมทำกิจกรรมกับครอบครัว สุขภาพ ระวังกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเช่นมีคิ้วกระตุก หนังตากระตุก ท่านที่มีอักษรดอชดาตอประตักทอนางมนโททอพุทธเท่านอนเนนขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อ วันนี้มีเกณฑ์พาบุตรพการีหรือลูกหลานไปทำบุญทำทาน ปล่อยปลา เลี้ยงสุนัขจรจัด ให้อาหาร เช่นอ้อย หรือเลี้ยงช้าง สุขภาพนะครับระวังปวดท้อง เนื่องจากอาหาร หรือน้ำเป็นพิษได้ ท่านที่มีอักษรสอสลาสอฤษีสอเสือหอหีบรอจุฬาหอนกฮูกขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อ วันนี้มีเกณฑ์ชวนคนรักเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรม หรือเพื่อการสวดมนต์ทำทานศีลภาวนา สุขภาพ ระมัดระวังขาข้างขวาอาจจะมีอาการเหน็บชาหรือตะคริวปวดเมื่อยได้ ท่านที่มีอักษรดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธง ขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อ วันนี้มีเกณฑ์ดูแล ปรับปรุงตัดแต่งต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา เพื่อให้ดูร่มรื่น สุขภาพ ขาข้างขวา ระวัง ถูกกระแทกหรือถูกกระทบจากต้นไม้ล้มทับ นิ้วหรือขาอักเสบได้โดยเฉพาะบริเวณขาข้างขวา ท่านที่มีอักษรยอยักษ์รอเรือวอแหวนลอลิงขึ้นต้นหรือนำหน้าชื่อ วันนี้มีเกณฑ์เดินทางขับรถไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาลเจ้าจีน สุขภาพ มีอาการปวดเมื่อยอ่อนแรงบริเวณแขนข้างขวา สีเสื้อมงคล สีขาวสีชมพูสีฟ้า สิ่งที่จะเสริมมงคลคือผ้าปูโต๊ะอาหาร ผ้าเช็ดหน้า กระเป๋าถือหรือกระเป๋าสะพาย ทิศมงคลทิศเหนือ ทิศตะวันออก แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องประดับ แหวนเงินแหวนเพชร หรือเข็มกลัดติดหน้าอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าพ่อเสือวัดจีน ขอบคุณที่กรุณาติดตาม รับฟังรับชมมาณที่นี้ขอบคุณครับ